คราวนี้สภาวะ Silver เนี่ยเดี๋ยวแตะพูดให้ฟังนิดหนึ่งว่า Silver เนี่ยขึ้นแรงมากร้อนแรงมาก ปัจจัยหลักก็คือเรื่องของ Demand Supply ที่ เอ่อมีแรงซื้อมหาศาลมากเข้ามานะครับ ซึ่งเอ่อ อ๋ออ๋อนี่นะฮะทำให้ดูก็คือ เอ่อราคา Silver ที่ peak ขึ้นไปเนี่ย บวกมาแล้วปีนี้ร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้มั้งฮะ สูงมากนะครับ แล้วก็ Gold Silver Ratio เนี่ย ตอนนี้เหมือนจะทะลุ low เดิมลงมาที่ระดับประมาณ ห้าสิบแปดจุดห้า ตามกราฟ ซึ่งธรรมดา ratio เนี้ย ประมาณรอบ ต้องไม่รู้กี่ปีนะฮะ ดูข้างล่างเดี๋ยวผมขออนุญาตขยายดูนิดหนึ่งนะครับ เอ่อ มันอยู่ระดับ หกสิบ เนี่ย ตั้งแต่ปี สองพัน สิบเจ็ด ตอนนี้ สองพันยี่สิบห้า คือประมาณ ประมาณ แปด แปด ปีได้ ใช่ไหมฮะ แปด ปีเนี่ย Gold Silver Ratio เนี่ย ต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ หกสิบ เมื่อ แปด ปีที่แล้ว แต่ตอนนี้เบรกลงมาที่ ห้าสิบแปด ก็ตีความได้ว่า เอ่อ ราคา Silver เนี่ย peak ค่อนข้างร้อนแรงมาก แล้วก็ต้องระมัดระวังแรงเทขายทำกำไร เพราะเข้าสู่ในโซน overbought พอสมควร นะฮะ ทองคำกับ นิ่งๆนะฮะ ไม่มาก แล้วก็ยังเคลื่อนไหวอยู่บริเวณ สี่พัน สี่ร้อยห้าสิบ ถึง สี่พันห้าร้อยยี่สิบ เหรียญครับ
คนสนใจลงทุนใน Silver กันเยอะไหมครับคุณหมอเท่าที่ผ่านมาเนี่ย
เอ่อ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เป็นกระแสที่ เอ่อ ต้องยอมรับว่าเซอร์ไพรส์ แล้วก็คนไทยก็คงจะ มีข่าวอะไรดีๆ ก็เลยเข้าซื้อทอง Silver เนี่ย
ครับ
ในช่วงปีนี้เนี่ย เอ่อ โดยเฉพาะ สาม เดือนหลังเนี่ยนะฮะ ตั้งแต่เดือน เอ่อ ตุลาเนี่ย ก็มีแรงซื้อ Silver เข้ามา อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาครับ
ครับ
ก็ โดยหลักๆเนี่ยก็เป็นลักษณะที่ เอ่อ เขาอ้างว่าเรื่องของ สองเรื่องคือแรงซื้อเข้ามามหาศาล กับเรื่องที่จีนเนี่ย เอ่อ กับรัสเซียจะพยายามควบคุม การส่งออก Silver ก็เลยทำให้ Silver ที่ supply ในตลาดเนี่ย ค่อนข้างจะขาดตลาดณขณะนี้ครับ ต้องบอกว่าเป็นอย่างนั้น เอ่อหมายความว่า
ครับ
โลหะมีค่าต่างๆตอนนี้ มันก็เลยกลายเป็นสัญลักษณ์ส่วนหนึ่งของ ของสภาวะที่เราเรียกว่าเป็น เอ่อภูมิรัฐศาสตร์ของสงครามการค้าด้วย แล้วก็เป็นลักษณะเชิงยุทธศาสตร์ตามมาด้วยครับ
ครับ มีมีนักวิเคราะห์บางคนบอกว่าอาจจะเกิดฟองสบู่ใน silver ได้เพราะว่าราคามันขึ้นไปสูงมากแล้วแล้วก็ตอนนี้พอจีนจำกัดการส่งออกเนี่ยการขุดเหมืองใหม่การอ่าอ่าการที่จะทำให้เกิดอุปสงค์อุปทานใหม่ๆเนี่ยใช้เวลาเป็นสิบปีกว่าจะเกิดเหมืองแร่เงินได้มันจะมีผลไหมครับ
พอมีผลแน่นอนถ้าข่าวนี้เป็นเรื่องจริงนะครับ คือเรื่องจริงที่หนึ่งคือเอ่อจีนเนี่ยเริ่มควบคุมการส่งออกแร่ silver ซึ่ง silver เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ย จีนเนี่ยมีประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของโลก
ครับ
แต่ว่าคุมตลาดที่เป็นการ physical buy and sell import export เนี่ยจีนคุมตลาดถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นพอจีนบอก ไม่ส่งเนี่ยตลาดมันกระเทือนค่อนข้างเยอะ
ครับ
ในขณะที่ silver เนี่ยมันเอามาใช้ในอุตสาหกรรม high-end
ครับ
อุตสาหกรรม อี วี อุตสาหกรรมโซลาร์เซลล์ เอ่ออุตสาหกรรมพวก high technology ต่างๆ ดังนั้นพอ ตรงนี้มันเหมือนกับ ใช้ตรงนี้เป็น โลหะทางยุทธศาสตร์ นอกจากจะเป็นโลหะทางด้านเศรษฐกิจแล้วเนี่ยกลายเป็น สินทรัพย์ที่เป็น precious metal อ่ะ มันกึ่งๆจะไปในทิศทางอันนั้น ก็เลยทำให้โลหะมีค่าทั้ง silver platinum palladium ดีดขึ้นอย่างรุนแรงในช่วงปีนี้ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าโอ้ ทองอาจจะมีอยู่แล้วในกำมือนะฮะก็รอชะลอหน่อยมาลงทุนเงินตอนนี้มีข้อแนะนำในการลงทุนยังไงฮะ
ต้องย้ำว่า silver เนี่ย ขึ้นลงแรงมากนะครับ แรงกว่าทองเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เท่า ดังนั้น ก่อนจะลงทุนใน silver ต้องถามตัวเองก่อนว่ารับความเสี่ยงได้มากแค่ไหน ในสภาวะที่เหวี่ยงเหวี่ยง
อืม
การที่จะถามตัวเองให้ได้ตรงนี้จะต้องรู้ ทั้งระบบตัวเองและรู้ว่าเรามีความรู้ในการที่จะลงทุนแบบเสี่ยงๆมากน้อยแค่ไหน
ครับ
เสี่ยงมากกว่าทอง ผมคิดว่าประมาณ สองถึงสาม เท่า
ครับ
เอ่อ คนไทยหลายคน พยายามบอกว่าตัวเองเสี่ยงได้นะ รับได้นะ แต่พอ ลงเข้ามาจริงๆเนี่ย แล้วเจอราคาที่ลงไปลึกๆ ตัวเองบริหารไม่เป็น แล้วทำใจไม่ได้ เอ่อ ตัดขาดทุนไม่ได้ ไอ้ตรงเนี้ยแสดงว่า ไม่ยังตีโจทย์ของตัวเองไม่แตก ดังนั้นโดยภาพรวมของ Silver เนี่ย เอ่อ ถ้าท่านจะลงทุนแนะนำว่าหนึ่ง ต้องเป็นเงินเย็น อย่า leverage อย่าใช้ margin ซื้อใช้เงินเย็นซื้อ ถ้าอย่างเงี้ยไม่มีปัญหาความเสี่ยงของท่านก็อยู่ที่ราคาที่แกว่งตามสภาพเนื้อข่าวและตลาดนะฮะถ้าท่านใช้เงินเย็นเนี่ยเออมันป้องกันตัวท่านเองไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ที่เหลือก็รู้ว่าอ๋อถ้าทองมันเหวี่ยง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Silver มันอาจจะเหวี่ยงได้สามอาจจะนะฮะหรือทองตก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Silver อาจจะตกได้สามอย่างเนี้ยโอเค อย่างเมื่อเช้าเนี่ย Silver ขึ้นไปถึง แปดสิบสอง ตอนเนี้ยในเวลาครึ่งวันตกมาที่ เจ็ดสิบห้า
ครับ
หายไปเจ็ดเหรียญนี่ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาในเวลาสี่ชั่วโมง ซึ่งอันเนี้ยมหาศาลนะ ต้องบอกว่าถ้าถ้า leverage นี่จบเลยนะ แต่ถ้าไม่ leverage ก็โอเค นึกออกไหมฮะ แล้วก็มันก็ปรากฏว่ามันเหมือนกับไม่มีด้วยนะ ขาดตลาดด้วย ก็เลยบอกยากทีเดียวครับ